สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสำนักงานมูลนิธิสายใจไทยเขตบางนา ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มีระเบียบวาระได้แก่รายงานจำนวนสมาชิกและความช่วยเหลือการตรวจเยี่ยมสมาชิกและการดำเนินงานของชมรมสายใจไทยการดำเนินงานให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ให้แก่สมาชิกและการตรวจสุขภาพสมาชิกผู้สูงวัยโครงการมือเทียมและโครงการรากฟันเทียมเพื่อสมาชิกสายใจไทยซึ่งในปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการประสานงานระหว่างหน่วยงานด้านการวิจัยและพัฒนาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องแยกตามการพัฒนาอุปกรณ์คือโครงการมือเทียม3มิติและโครงการรากฟันเทียมที่ได้ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ การให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่สมาชิกสายใจไทยและบุตรธิดาการสรุปผลการดำเนินงานของมูลนิธิไตรมาสที่ 1-3 ประจำปี 2564 แผนงานและประมาณการงบประมาณสำหรับปี 2565 มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ของราษฎรผู้เสียสละชีพเพื่อป้องกันประเทศชาติผู้ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพจนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ดังเดิม มูลนิธิสายใจไทยได้ก่อตั้งหน่วยฝึกอาชีพขึ้นเมื่อปี 2523 เพื่อพัฒนาความสามารถในการประกอบอาชีพของสมาชิกสายใจไทยปัจจุบันมีช่างฝีมือทั้งที่เป็นสมาชิกและครอบครัวสมาชิกที่ได้รับการฝึกอาชีพและทำงานอยู่กับมูลนิธิประมาณ 250 คนฝึกอาชีพใน 6 แผนกได้แก่งานหนังงานแก้วงานพู่กันระบายสีงานผ้างานไม้และงานการเกษตรปลูกพืชไร้ดินหรือสวนสายใจไทย สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิสายใจไทยได้ทั้ง 7 ร้านและผ่านทางเว็บไซต์ของมูลนิธิสายใจไทย www.saijaithai.or.th ราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยและประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารวชิราลงกรณ์มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอนเป็นการแสดงของเด็กกำพร้าในความอุปการะของมูลนิธิ ปัจจุบันมีเด็กอายุแรกเกิดถึง 8 ปีจำนวน 49 คน และมีเด็กที่อยู่ในความอุปการะของครอบครัวบุญธรรมตั้งแต่ปี 2524 ถึงปัจจุบันรวม 643 คน เป็นครอบครัวชาวต่างประเทศ 533 คน และครอบครัวชาวไทย 110 คน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและของที่ระลึกได้แก่นายนพศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์กรรมการผู้จัดการห้างแว่นท็อปเจริญทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย นางสาวชมบุญนิยมานุสรณ์ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย นายไพศิษฐ์แก่นจันทร์รองประธานกรรมการมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบโครงการหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยประจำปี 2564 มีระเบียบวาระอาทิการดูแลเด็กและสวัสดิภาพเด็กณอาคารวชิราลงกรณ์และหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม การดำเนินงานของศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสงขลา การให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยจากคลื่นสึนามิในภาคใต้ การเลี้ยงดูบุตรบุคลากรของสภากาชาดไทยและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศูนย์พัฒนาและเลี้ยงเด็กเฉลิมพระเกียรติและระเบียบวาระอื่นๆในปี 2497 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ซึ่งเป็นรายได้จากการฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์ที่ศาลาเฉลิมกรุงให้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยใช้เป็นทุนประเดิมก่อสร้างตึกวชิราลงกรณ์เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กกำพร้าอนาถาในความอุปการะของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ต่อมาปี 2524 จัดตั้งเป็นมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยและประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ด้วยทรงห่วงใยเด็กที่ถูกทอดทิ้งและเด็กกำพร้า ปัจจุบันมูลนิธิได้ให้การสงเคราะห์เด็กและผู้เยาว์ที่ถูกทอดทิ้งไว้กับสภากาชาดไทยอาทิ สืบหาบิดามารดาหรือญาติของเด็กและผู้เยาว์เพื่อช่วยเหลือให้มีชีวิตที่มั่นคงในครอบครัวของตนเอง ในกรณีที่ไม่สามารถสืบหาบิดามารดาหรือญาติได้